สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดินดวนสีเมืองใหม่นะครับผม มาเบิง นี่กับพามาเบิง ซูมิโตโมนะครับผม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ ค่ายซูมิโตโมสองร้อยสิบรุ่นหกนะครับ พี่กับน้องนะครับคันนี้พี่กับน้องนะครับ คันนี้คันแรกนะครับของทีมงานเรานะครับ คันนี้ เอส เอช ร้อยสามสิบค่ายซูมิโตโมเหมือนกันนะครับ มาดูพี่กับน้องนะครับ ทอยดินนะครับ ขุดทอยดินนะครับ แต่งคันนะครับผม โอ้ครับอุ้มเต็มๆให้ดูนะครับ โหดจัดโหดจัดครับงานนี้ทอยกัน อย่างเดียวครับเป็นการทอยดิน ทำคันนะครับผม พี่กับน้องครับอุ้มเต็มๆให้ดูเลยครับ มาดูกันนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ออยดินดวนสีเมืองใหม่นะครับ กับบรรยากาศตอนหาโมงแลงนะครับผม วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องนะครับ การขุดดินขุด ท่อดินนะครับ รุ่นอาจารย์ทั้งนั้นนะครับ พี่กับน้องครับน้องใหญ่กับพี่ น้องเล็กกับพี่ใหญ่ครับทอยดินครับ <laughs> เออบักอาจมึงบอกเฮ็ดเฮ็ด ป้ายมันเที่ยวนี่ ดูกันครับดูกันครับ การขุดเปียงทอยดินนะครับ ทำยังไงยืนรุดยังไงงานจะออกเร็วนะครับ ดูกันครับ ร้อยสามสิบคันเราคันนี้นะครับแกะกล่องมาได้ สี่ปี สามเดือนนะครับ ชั่วโมงบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน จะเข้าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ ส่วนคันนี้นะครับคันใหญ่นะครับ สองร้อยสิบนะครับชั่วโมงบินอยู่ที่ เท่าไหร่วะ สามพันห้าร้อยชั่วโมงนะครับ แกะกล่องมาได้ปี สามเดือนนะครับ คันนี้ครับ แต่ว่าคันนี้เราเป็นไทยแล้วนะครับ ดูครับการโยนโยนดินทอยดินนะครับ ทำยังไงงานถึงจะออกนะครับ อุ้มเต็มเต็มให้ดูเลยครับผม แฟนคลับซูมิโตโมเข้ามาดูมาชมได้ครับ ให้ดูระหว่างพี่ใหญ่กับน้องเล็กนะครับ ในการทอยดินนะครับ รถคันนี้ สี่ปีสามเดือน ยังแห้งกิ๊บนะครับ แพเครื่อง กระบอก ยังแห้งกิ๊บนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดียอดเยี่ยมนะครับผม ร้อยสามสิบเรานะครับ ฟังเสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็กนะครับทอยดิน เอ็กคู่กันครับผม ดูนะครับ สองร้อยสิบกับร้อยสามสิบ ความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ทอยดินอยู่ติดกัน <laughs> เล็กกว่าเยอะเลยนะครับ ร้อยสามสิบครับ มาจอดอยู่มาทำงานอยู่ใกล้ๆกับ พี่ใหญ่ สองร้อยสิบ ดูเป็นตัวเล็กกว่าเยอะเลย แต่ถ้าอยู่บนนี้อยู่คันเดียวทำงานอยู่คันเดียวไม่ได้มาอยู่กับพี่ใหญ่ก็ เหมือนคันใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่ามาอยู่กับ สองร้อยสิบ เหมือนคันเล็กไปเลยครับ ถ้าอยู่คนเดียวก็ เหมือนคันใหญ่อยู่นะครับ ดูนะครับ ทีมงานเรานะครับ ดูแลรถดีนะครับผม บ่ให้ก้นห้าขี้ดินเลยนะครับ เบิ่งครับ การทอยดินแนวใดจะบ่เฮ็ดให้ก้นห้าขี้ดินนะครับ หาเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ เวลาสวิงกาวาดินเข้ามาใกล้ๆจะเอา บุ้งกีนะครับ ปัดออกก่อนนะครับ ไม่งั้นดินจะ ถูกสีรถนะครับ ดูทักษะการทอยดินนะครับผม ครับเดี๋ยวพาไปมาดูที่นี่ครับ หน้างานอยู่ที่นี่แมคโครห้าคันนะครับ ค่ายซูมิโตโม สามคันนะครับผม ดูหน้างานรอบๆครับ กับบรรยากาศ สี่โมงแลงห้าโมงแลงครับผม บรรยากาศตะเวนตกดินเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่น้อง บรรยากาศริมน้ำครับสวยงามเสมอครับผม บรรยากาศยามแลง ตะเวนตกดินครับ ครับ มาดูมุมนี้บ้างครับ ค่ายซูมิโตโมสามคันนะครับ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก หนึ่งคันนะครับแล้วก็ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ รุ่นหก หนึ่งคันนะครับเป็นตัวธรรมดาครับไม่ใช่ตัว F นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ายซูมิโตโม หนึ่งคันนะครับแล้วก็มี พี ซี สองร้อย ค่ายโคมัสุสองร้อยสิบนะครับ พี ซี สองร้อยสิบนะครับ รุ่นสิบนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบครับคันนั้นครับ ใหญ่ๆครับ แล้วก็มีฮิตาชิหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ห้าจี ครับ คือคันนี้นะครับผม ดูนะครับ บรรยากาศยามแลง สวยๆครับผม บรรยากาศแดดอ่อนๆในจักหน่อยครับมาถ่าย YouTube ให้ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเบื้องนะครับผม ดูครับ อุ้มดินอุ้มอุ้มดินเต็มๆให้ดูเลยครับค่ายซูมิโตโมนะครับ การเบียดดินนะครับผม อุ้มเต็มๆให้ดูเลยครับ โหดจัดโหดจัดครับทอยดิน พุ่งเต็มเต็มพุ่งกีให้ดูเลยครับ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม ดูทักษะการทำงานการทอยดินเอานะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ดูได้หลาย อาจารย์นะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยน ใส่กับใช้กับตัวเองนะครับ ว่าทำแบบไหนถูกต้อง ทอยดินแบบไหน งานจะออกเร็วทอยดินแบบไหน จะไม่ตันตัวเองนะครับ ไม่ตันทางตัวเองเดินทอยนะครับ ทอยแบบคันนี้นะครับ ร้อยสามสิบนี่นะครับ ก็คือ ทอยเป็นทางตัวเองเดินมาก่อนนะครับ นี่คือทักษะการทอยดินนะครับ ทอยแบบคันใหญ่นะครับ คือ ทอยดิน ออกข้างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตันทางตัวเองเดินถอยออกมานะครับ นี่นะครับคือการทอยดินที่ถูกต้องนะครับ กับภาพบรรยากาศ ตอนแรกนะครับภาพบรรยากาศ ตะเวนตกคอยตกดินเนี่ยนะครับ การทำงานทีมงาน ของเราครับค่ายสุวิตโมนะครับ อ่าให้ ทางทันรองกับพี่ภูมิเซานะครับ ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ ทีมงานหอจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ได้ร่วมงานนำนะครับ ขอบคุณขอบคุณจากใจครับหนุ่มออยคนล่าฝันครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ติดตามได้นะครับทาง YouTube กับออยดินด่วนสีเมืองใหม่นะครับผม พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องนะครับใครต้องการถมที่นะครับขุดสระ ขุดโขงน้องนาโมเดลนะครับปรับให้ปรับหน้านะครับ ตีปลาขุดห้วยหลอกคลองหลอกบึงหลอกน้องสระนะครับทำถนนนะครับ คิดราคาเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ ศูนย์ สี่ สาม แปดนะครับผม หนุ่มออยคนล่าฝันรับสายเด้อครับเด้อ มาชมผลงานได้ทั้ง YouTube ออยดินดวนสีเมืองใหม่กับทั้ง Facebook เสียออยดินดวนสีแบกสายแบกสีเมืองใหม่นะครับ กับ หนุ่มบอยคนล่าฝันนะครับ ขอกลับคำว่าสวัสดีครับนะครับ ใน ในตอนแรกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องออยดินด่วนศรีเมืองใหม่ด้วยครับผม ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย